สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไร sideway ในกรอบ ลงซื้อขึ้นขาย เก็งกำไรระยะสั้นๆ นักลงทุนเน้นเล่นสั้นๆ บริหารพอร์ตให้สมดุล ทำกำไรระยะสั้นๆในกรอบ เน้นบริหารพอร์ต สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,680 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,720 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมายืนที่บริเวณ 1,700 เหรียญได้อีกครั้ง หลังจากที่ 2 วันก่อน ราคาในวันศุกร์หลุดอย่างรุนแรง หลัง Non-Farm Payroll ออกมาดีกว่าที่คาดอย่างมาก และในสภาวะตลาดโดยทั่วไป การซื้อขายที่เบาบางลง และกองทุน SPDR มีแรงขายเข้ามาอีก 2.63 ตัน ปัจจุบันลดการถือครองทองคำมาอยู่ที่ 1,125.48 ตัน หลังจากที่วันจันทร์ขายออกมาอีก 4 ตันในวันก่อน ดัชนีดอลลาร์ยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ด้านดัชนีดอลลาร์ยังปิดปรับตัวสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง 461.46 จุด หรือคิดเป็นบวก 1.7% ที่ระดับ 27,572.44 จุด สำหรับเมื่อวานนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆ ขณะที่คืนนี้ก็ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆค่ะ และกลับมาพบกับบุญครองพรใน Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ